โอ้มะยมเต็มเลย เก็บมะยมมาตำส้มกันนะ เอ้ย เก็บมะยมก่อนไปตำส้มโอ้ดก ดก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  เสร็จละมื้อเนี่ย โอ้ยางดกเลยเด้ เอามะยมมาตำส้มกินกันเด้อพี่น้อง มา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  โอ้ยางดกยางดก ตำส้มมะยมก่อน โอ้ยเป็นตาแซ่บเว้ย โอ้ยยางดกเลย มา นี่ อันนี้ก็พอแล้วมั้ง อันนี้ก็กินบ่เบิดแล้ว ยางดกเลยนี่ เอาไปตำส้มกินก่อนตำส้มมะยม ไปไปไป เดี๋ยวหลายตื่น โอ้ยเอาไปตำส้ม พาตากินส้มมะยมก่อนบัดนี้ พี่น้องมากินตำส้มเด้อมันเลย ตำส้มมะยมมะยม มะยมมะยมอีหลีเด้อ นี่ พากินตำส้มมะยมมื้อนี้ ที่จิ แซ่บ มาตำก่อน โอ้ยเป็นตาแซ่บให้เนาะ มะยมก็ดกดก กินให้มันเปรี้ยวปากสักหน่อยนะ บ่ได้ไปทางไหนบ่นี่ น้องเอ้ย เมื่อคืนฝนตก เมื่อคืน มามากินตำส้มมะยมนำกันเด้อ ใส่ลงไป โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะเฮ้อ เรียกตามากินจักเอาไปทางไหนกินคนเดียวเหรอวะ นะ ดกให้ฝนตกใส่มีมันจะเน่ามะยม อืม คิดเห็นสมัยแต่ก่อนเนาะพี่น้อง อืม สมัยแต่ก่อนเขาไปขุดมันเนาะอืม ได้วันวันละสามสิบบาทเขาจ้างได้วันวันละสามสิบบาทเนาะเออ ไปบางคนก็หวงกันได้หวงงานกันเนาะ อันมีงานให้บอกกูแน่เด้อสูบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเขาพอคนแล้วเขาบอกคนดอกเขาพอคนแล้ว ย่านแต่กันได้ดีเนาะสมัยก่อนมันอดเนาะ มีงานหยังก็บ่แบ่งกันเฮ็ด บางคน โอ๊ย เขาพอคัน เขาพอคนแล้วว่าซั้น เขาบ่เอาดอก อุ๊ย พ้อคนอิหยังก็ไปนำกัน ชวนกันไปเป็นหยังเนาะ พากันอดกันอยาก อือ สมัยแต่ก่อนก็ขุดมันเนาะ อืม พอฮอดยามเที่ยงแล้วก็ เออ ห่อพริกเกลือไปเนาะ ห่อพริกเกลือแล้วก็ไปเก็บเอาไอ้ ไอ้หยัง เครือส้มลมนะ เขาเอิ้นส้มลม ใบส้มลมเอามาจิ้มกับพริกเกลือ เออ ผักน้อย สี่โมงเช้าก็พักน้อยแล้ว เออ ก็เอาพริกเกลือออกมา กินใบส้มลมอ่อนเนาะ จิ้ม อู้ <laughs> มันแซ่บแซ่บเนาะพี่น้อง เออ กินใบส้มลมอ่อนไอ้กับพริกเกลือเนาะ อืม ไปเฮ็ดงานนำ นำโคกนำป่าเขาปลูกมันกู้มันเนาะ น้ำคู น้ำคูนะ มันก็มีเครือส้มลมเป็นอุ้มเป็นอุ้มเป็นม่องอยู่ก็ โอ้ย ห่อพริกเกลือไปแล้วไปกิน อืม <laughs> ไปกินหม้องเฮ็ดงาน อืม อ๋อ พอกู้มันเนาะ เออ ทีนี้ก็กู้มันเสร็จแล้วยามบ่ายกินข้าวเที่ยงแล้วก็ยามบ่าย เออ เขาก็เอาแบกมันขึ้นรถเนาะ เออ แบกมันขึ้นรถ เอาเข่งเนาะ แบก แบกขึ้นรถรายวัน วันละ วันละสามสิบเนาะ เออ เขาบอกว่าคันผู้ใดบ่แบกมันน่ะนะ ผู้ชาย ผู้ชายแบกมันน่ะ เขาให้วันละสาม เอาไว้ให้วันละสี่สิบ แต่คนแบบค่อยตัดค่อยหยัง วันละสามสิบ อู้ย มีแต่คนอยากแบกเด้ มันได้วันละสี่สิบบาท <laughs> พี่น้อง วันละสี่สิบบาท มีแต่คนอยากแบก อืม ผู้ชายห้าหกคนจั่งซี้ โอ๊ย ให้แบกสามคนก็พอแล้ว เขาว่า เออ เขาจ้างวันละสี่สิบคนแบกเนาะ หันขุดธรรมดาที่บ่ได้แบกผู้หญิงหยังก็วันละสามสิบพี่น้อง อือ วันละสามสิบบาท เฮ็ดกันว่าซั่น อือ ห่อข้าวไปแล้ว ตำ ตำพริกแหน่ ซุปบักเขือแหน่ เออ ไปกินนำป่าเนาะ ยามเที่ยงเขาพักกินข้าวเนาะ เออ โอ้ย มันม่วนเด้ อยู่มาวันหนึ่งเนาะ ไปเจอเจ้าภาพขี้เหนียวว่าเถาะ ขี้เหนียว เออ เข้มเข้มเลยเจ้าภาพขี้เหนียวเด้อ เออ พอบ่ายมาแล้วฝนมันตกเนาะ ฝนก็ตกแฮงแฮง เออ ฟ้าก็ร้องฮึมฮัมฮึมฮัม เปรี้ยงเปรี้ยงมันร้องนะ เออ ไอ้แทนที่จะพาลูกน้องกลับบ้านแน่เนาะ เออ อันหมู่เฮาก็ย้าน ย้านฟ้าเนาะ มันเปรี้ยงครึ้ม เปรี้ยงครึ้ม ฝนตกแรงแรง ก็พา เอา เอา เอามันขึ้นรถ เก็บมันขึ้นรถแล้ว จะได้กลับบ้าน แทนที่จะว่า โอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเอาใส่รถจะไป วันนี้วันตกแห้ง โอ้ย บ่ยอมแหละ คนขี้เหนียวเนาะ เออ ไอ้คนขี้เหนียวเนาะ เจ้าภาพขี้เหนียว เก็บจนว่าแล้ว นี่สั่นอยู่จั่งซี้แหละ มือนี่ชาเบิด เก็บมันใส่เข่งเนาะ เออ ให้ผู้ชายแบก เออ ฝนมันตกมันหนาวหลายนะ เออ มือนี่ มือเฮาแบบนี้ เก็บมันใส่เข่ง เก็บมันใส่เข่ง โยกขึ้นบ่าแบกไปใส่รถ รถตุ๊กตุ๊ก รถอีแตนนะ เออ <laughs> มือชาหมดนี่อืมมามันมันมันหนาวอะนะมันหนาวมันก็เย็นเนาะดูวันละสามสิบบาทเฮ็ดปานนั้นยังมีเงินเหลืออยู่เด้ <laughs> เผื่อเอาไว้ไปซื้อกับข้าวตอนเย็นยังมีเงินเหลืออยู่เด้วันละสามสิบเออเขาก็เลี้ยงเราเลี้ยงยาเนาะยามบ่ายมาโอ๊ยพอเจ้าภาพบางหนึ่งมันขี้เหนียวเนาะฝนตกฟ้าร้องมันก็บ่พาหยุดพากันเฮ็ดอันคนงานนี่ก็มองหน้ากันมองชุบๆๆๆกันมันหนาวอะเนาะคนนั้นก็มองหน้ากูกูก็มองหน้ามึงอยากกลับบ้านน่ะมันหนาวเนาะเอออันเจ้าของก็เก็บมันเซยล่ะเออบ่ปางนะอือคักอีหลีเนาะเอาเปรียบกันว่ะไอ้คนหนึ่งก็ย้านฟ้าผ่าย้านหยังเนาะฝนมันตกแรงเนาะโอ๊ยเวลาตำส้มก่อนมาบาดเนี้ยกินบ่บาดนี้เอ้าใส่เข้าไปมะยมอุ้ยเป็นตาแซ่บบ่บาดนี้อุ้ยน้ำลายไหลเว้ยว้ายมาปรุงปรุงปรุงโอ้ยน้ำไปน้ำน้ำลายลำน้ำลายไหลเว้ยว้ายมาใส่พริกผงนี่บ่ต้องไปใส่หลายพริกผงเฮาก็ซื้อเอาเนาะเฮาบ่ต้องไปตำบ่ต้องไปคั่วดอกเดี๋ยวนี้พริกผงเขาก็มีให้หมดอือพริกผงก็ตำให้พริกปลาทูเขาก็ตำให้เขาเฮ็ดให้ทุกอย่างเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องอืมบ่ต้องเฮ็ดสักอย่างเฮาก็รอซื้อกินอย่างเดียวเนาะ <laughs> แกงเขาก็มีให้ลาบเขาก็มีให้มีทุกอย่างโอ้สะดวกสบายทุกอย่างเนาะมานี่ใส่น้ำตาลลงไปโอ้ยเป็นแต่แซ่บเว้ยตาไปทางไหนเนาะบัดนี้เฮ้ยน้ำลายแล้วมามามากินมะยมนำกันนะจ๊ะเพื่อนๆพี่น้องกินตำมะยมนำกันเด้อใส่น้ำปลาขวดน้ำปลาคนฝามันหายนี่นี่เลยต้องเอาถุงยางปิดไว้เออนี่ฝามันหายนี่ฝาน้ำปลา <laughs> ทันสมัยเว้ยโอ้ยเป็นตาแซ่บแท้เนาะมาบัดนี้บ่ได้กินโดนแหละมันเน่าเนาะมะยมมาฝนโดนฝนมันเน่าเออเอ้ยมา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 เอ้ยเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บให้เด้อบาดนี้มามามากินนำกันเด้อบาดนี้นี่ <laughs> เออนะ มะยมอ่ะพี่น้อง มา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 กิน โอ้ย โอ้ยเป็นตาแซ่บ ตาไปทางไหนเนาะตาเนี่ยบ่มากินเป็นหมู่ยายเลยเนาะ มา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 กินนำกัน มากินนำกัน มาเร็วมาเร็วเด้อ ชิมก่อน อืม <coughs> อืม เม็ดมันแข็งเนาะอืมแซ่บพี่น้อง มามามากินนำกันเด้อ กินแล้วตาแจ้งว่าเลยเด้เออตำส้มมะยม ไปเที่ยวงานมาเนาะอืมไปเที่ยวงานมา งานบุญงานวัด มาถึงบ้านนะ นะเอ้ยมาตำส้มกินเท่านั้นแหละ ตาแจ้งวาบเลยเด้มา บ่แจ้งให้ฮู้ไปนี่ มาเด้อ มามามา เฮ้ย แซ่บหลาย อืม กินเม็ดบ่ได้ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บเพื่อนมากินนำกันเด้อ ไผกำลังง่วงมาเด้อ ตาแจ้งวาบเลย อุ้ยแซ่บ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  มาเด้อมาเด้อ มันไผไปเที่ยวงานเที่ยวยังมาเด้อเนี่ยมากินตำส้ม แซ่บ เป็นหยังกินแต่ถึงหลับตาเนาะ กินอีหยังก็สร้างจะบอกจะเว้าให้ฟังเด้อกินอีหยังก็สร้าง กินอีหยังก็สร้างบ่บ่น้ำลายไหลท่อท่อเห็นมะยมเนาะอืม คันว่ากัด มะยมกรอบโอ้ย หลับตา <laughs> รอ มากินมามา เด้อ เอ้ยมาเลยมาเลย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  อืม อืม มามามาทำกันเยอะ อืมจ่าตาเรียกไปไหนเนาะเนี่ย